ราศีของคุณเหมาะจะเลี้ยงแมวสีอะไร พูดถึงเรื่องการเลี้ยงแมว หลายคนมองว่าก็แค่ความชอบ ชอบสีไหนก็เลี้ยงสีนั้น แต่ในมุมของโหราศาสตร์ สีไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม สีคือพลังที่สะท้อนและเสริมจังหวะชีวิตของเจ้าของ แมวไม่ได้แค่เข้ามาอยู่ในบ้าน แต่เข้ามาอยู่ในพลังชีวิตเรา ราศีไฟ อย่างเมษ สิงห์ ธนู เหมาะกับแมวสีเข้ม เช่น ดำ น้ำตาล เทาเข้ม เพื่อช่วยถ่วงความร้อน และทำให้ชีวิตนิ่งขึ้น ราศีดิน พฤษภ กันย์ มังกร เหมาะกับแมวสีอ่อน ขาว ครีม น้ำตาลอ่อน เพื่อเติมความอ่อนโยนให้ชีวิตที่จริงจังเกินไป ราศีลม เมถุน ตุล กุม เหมาะกับแมวสีเทา ลาย หรือสีผสม เพื่อช่วยจัดระเบียบความคิดที่วิ่งเร็วเกินไป ราศีน้ำ กรกฎ พิจิก มีน เหมาะกับแมวสีอบอุ่น ส้ม ทอง น้ำตาลแดง เพื่อเสริมพลังใจและความมั่นคงทางอารมณ์ การเลือกแมวไม่ใช่เพื่อเสริมโชคอย่างเดียว แต่เพื่อให้พลังในบ้านสมดุลขึ้น บางทีแมวที่ใช่อาจไม่ใช่ตัวที่เราชอบที่สุด แต่คือตัวที่ทำให้ชีวิตสงบขึ้นโดยไม่รู้ตัว จากใจ faithology